สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม ก็ตอนนี้ก็มาถึงหน้าร้านนะครับนี่ ก็มาจอดรอ รอตั๋วครับบ่รู้ว่าเขาจะอีกใจไปใส่ นะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอบรบือครับผม เดี๋ยวไปปลุกไอ้ช่างกัน มาถึงตีสี่ เออ อู้ เสียหำ เสียหำก็ได้ขี่รถโป้แล้ววะ เสียหำ นี่ครับนี่ก็จะเป็นรถ เสียวัดนะครับเสียวัด แต่ก่อนแกขับอยู่ สมเอเดี๋ยว ไอ้ ไอ้สร้าง เตือนเตือนไอ้เอาตัวมายื่น <laughs> ยื่นตัวยื่นตัว นี่ครับก็เป็นลุงใจจิตครับลุงเรียนเรียนงานน้ำกัน นะครับใส่ปูนมาน้ำกันนะครับ ขนาดผมก็ตีสี่เครื่องครับเราบรรลุตีห้า นี่ก็เป็นรถลุงเรืองร้อยเอ็ดนะครับ ยางแตกก็สั่นเดินวาวขึ้นนะ น่าจะเส้นข้างใน แต่ก่อนขับอยู่กู้สกุล เบอร์สามห้านะครับเปิดป้ายคันแรกคนนี้แหละ ครับกู้สกุลเบอร์สามห้าเสียวัด นี่อย่างน่ะ สังกะสี เอาเอาไปยื่นจับบัตรคิว เอาไปยื่นเลย เออมันมีบัตรคิวป่ะ
ไปยื่นแล้วก็ว่าจับไปยื่น
ไอ้ยาบัตรคิวแล้วกันเนี่ยครับมันยังทรงเพิ่นหนังไหนกันล่ะ จะมานอนตัว ได้นอนแท้เจ้า <laughs> ขันคิวสาม <laughs> ปูนอยู่บ้านเจ้าของครับนั่นไหมแล้วคันหนึ่ง ว่า มาอีกแล้วหนึ่งคัน อาร์ อาร์ ที เหมือนกัน แสดงว่าโอ้หลายคันเนาะครับนี่นะ นี่ครับจอดเรียงกันใช้ไล่เลยครับ มาอีกแล้วหนึ่งคัน ได้ปูนอ่า ทุ่มหนึ่งนะครับหนึ่งทุ่ม แต่ว่าผมไม่ได้นอนเนี่ยนะครับผมไม่ได้นอนผมก็เลยจอดนอนนะครับออกเดินทางก็ เอ่อมาจอดนอนอยู่ปากช่องครับ ออกเดินทางก็ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละครับออกเดินทางอย่างนู้นมาเที่ยงคืนแหละ ออกจากปากสองมาก็แลนมาเรื่อยมาฮอดพี่กะ มาฮอดพี่กะ ตีสี่ครึ่งนะครับ ตีสี่ครึ่งตีห้าบุญไปมาเสร็จก็มาถึงก็ ไปยื่นตั๋วยื่นอะไรนะครับ อ่า เหมือนกับทุกที่นั่นแหละครับ แล้วก็เขาก็จะจัดส่งว่าอ่าร้านของเราลงร้านไหนปูนของเราที่เอามาลงร้านไหนนะครับ <coughs> จะได้ไปใกล้หรือไปไกล กะ จะเบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะครับ ของผมก็ยังไม่รู้เลย ของผมปูนสองอย่างนะครับ อย่างแรก ก็จะเป็นอ่า ลูกห้าสิบโลนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็น อ่า ลูกสิบห้าโล นะครับนี่ เป็นปูนกาวนะครับท่านผู้ชม ปูนมอต้าปูนกาว โอ้งานหมดเลยวะ เป็นอย่างที่เนาะ นี่แหละ
ไปร้านก่อนไปลงปูนขาวก่อนก็เด็ดไปบ้านเขาหน่อย มันมีปูนขาวตัว
แม่น
นั่นละเข้าไปร้านไปลงปูนขาวร้าน
บ้านขอน้อยไปทางไหน โอ้พุ่นอ่ะอันล้านนั่นอยู่ข้างโค้งบ่
เข้าไปไว้
บอกเขาเย่าเนี่ยบอกวันเนี่ย คอยลัดคิวนี่ ของแก
มันบ่เกี่ยวบ่ได้ส่งไปสารคามอยู่มื้อน่ะ
โอ้โอเคโอเค ของผมลงร้านครับลงร้านอ่า ครึ่งหนึ่งว่าจะ เนี่ยมันเนี่ยถอยข้างมาอยู่บ่แตกอยู่ละ นะครับมาแล้วเรามาดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงที่ลงแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ลงร้านครับผมเมื่อกี้ผมก็เอากล้องไว้ตรงนั้นนะ นะครับ ก็ขออนุญาตเก็บผ้าเก็บอะไรก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาอะไรไม่เหมาะสมก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ